สัปดาห์ที่ 2 มิถุนายน เฉพาะการบินระทึกกันตั้งแต่อินเดียจนถึงประเทศไทย โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครให้อยากเกิดขึ้น เป็นสัปดาห์ที่ร้อนระอุในภูมิภาคตะวันออกกลางเมื่ออิสราเอลเปิดปฏิบัติการที่มีชื่อว่าปฏิบัติการสิงโตทะยานเข้าโจมตีอิหร่านจนกระทั่งเกิดทั้งความเสียหายและการสูญเสียครั้งใหญ่ เป็นสัปดาห์ที่ราคาน้ำมันดีดแพงแสนแพงขึ้นมาเกินกว่า 70 ดอลลาร์สูงสุดในรอบกว่า 2 สัปดาห์ ทองคำเองดีดขึ้นสูงสุดในรอบ 1 เดือนจากความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ธนาคารโลกเฉือน GDP ทั้งโลกและ GDP ของประเทศไทย จนทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยขยายตัวต่ำ 2% เป็นชาติเดียวใน 8 ชาติอาเซียน ปิดฉากเจรจารอบ 2 ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่กรุงลอนดอน สรุปแล้วยังคงอยู่ในสงครามวังวนของการค้าและภาษีต่อไป สวัสดีครับ Recap กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ที่ BTimes กันนะครับ นี่เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของมิถุนายนที่มีแต่เรื่องราวสำคัญระดับโลกทั้งนั้น รวมถึงเหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ผมเริ่มต้นกับพฤหัสบดีที่ผ่านไป 12 มิถุนายนนะครับ นั่นคือเหตุโศกนาฏกรรมที่หลายคนนึกไม่ถึงเลยครับว่า เครื่องบิน Boeing รุ่น 787-8 Dreamliner ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของสายการบินแอร์อินเดียเกิดอุบัติเหตุตกลงบริเวณตึกอาคารของวิทยาลัยการแพทย์ในเมืองแห่งหนึ่งที่อินเดียครับ หลังจากที่เครื่องบินนั้นขึ้นไปได้สักพัก เสร็จแล้วก็เกิดการสูญเสียการควบคุม และก็หล่นตกลงไปนะครับ ปรากฏว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตนั้นผ่านมาประมาณ 48 ชั่วโมงด้วยกันเนี่ยมีจำนวนผู้เสียชีวิตที่ค้นพบเจอกันทั้งหมดมากกว่า 290 คนนะครับสำหรับ 290 คนเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 241 คนก็คือลูกเรือกับผู้โดยสาร และที่เหลือก็คือนักศึกษาแพทย์อย่างน้อย 5 คนเสียชีวิต และมีนักศึกษาแพทย์อีกเกือบประมาณ 50 รายบาดเจ็บด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 17 ปีของการบินก็ว่าได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ล่าสุดก็คือสามารถค้นหากล่องดำหรือว่า black box เป็นผลสำเร็จนะครับ ก็จะได้รอกันอีกนานพอสมควรถึงจะรู้ว่าอุบัติเหตุและโศกนาฏกรรมครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ แต่ปาฏิหาริย์ก็มีอยู่จริง เพราะในที่สุดมีผู้โดยสารเพียงคนเดียวที่เหลือรอดจากการที่เครื่องบินตกได้นะครับ ซึ่งชายคนนี้เป็นคนอังกฤษเชื้อสายอินเดียครับ อายุประมาณ 38-40 ปี ตัวเขาเองนั้นตั้งสติเลยนะครับ หลังจากที่เครื่องบินนั้นตกลงไป เจอชิ้นส่วนไฟไหม้ แต่ว่าตัวเขาเองนั้นก็ออกมาทางด้านประตูฉุกเฉินของเครื่องบินนั่นเองครับ นับว่าเป็นเหตุโศกนาฏกรรมที่เหลือเชื่อจริงๆ และในขณะเดียวกันโบอิ้งเองก็รู้สึกว่านี่คือเครื่องบินรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของเขาอยู่แล้ว 787-8 Dreamliner ยังมาเกิดอุบัติเหตุ และที่สำคัญคือเครื่องรุ่นนี้ตั้งแต่สร้างมาและให้บริการขายกับบรรดาสายการบินทั่วโลกไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจนกระทั่งถึงเสียชีวิต นี่เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของโบอิ้งนั่นเองครับ มาถึงศุกร์ที่ 13 เป็นศุกร์ที่ระทึกพอสมควรนะครับ เพราะว่าในที่สุดนั้นสายการบิน Air India กับเที่ยวบินที่มีหมายเลขว่า AI 379 ออกจากภูเก็ตเพื่อจะมุ่งตรงไปที่นิวเดลีแต่หลังจากที่ขึ้นไปก็ต้องบินวนกลับมาครับ เนื่องจากว่ากัปตันหรือนักบินนั้นได้รับรายงานว่าไปพบกระดาษพร้อมกับข้อความที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับเรื่องของการขู่ว่าจะมีบอมเกิดขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเหมือนกันครับ เพราะว่าสายการบินแอร์อินเดียนั้นเมื่อวันพฤหัสบดีเพิ่งจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งบนเครื่องและก็บริเวณบ้านเรือนที่เครื่องบินตกลงไปไม่น้อยกว่า 290 คนนะครับ แต่สำหรับเที่ยวบินนี้ก็ปรากฏว่าทั้งเครื่องบินลูกเรือเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารนั้นสามารถบินวกกลับมาจอดที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็มีผู้โดยสารบนเครื่องทั้งหมดนั้นกว่า 150 คนครับ แล้วก็ใช้ปฏิบัติการตามมาตรฐานความปลอดภัยของสนามบินนะครับ เพื่อที่จะดูว่าตกลงแล้ว กระดาษนั้นขู่จริงหรือว่าขู่เล่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น 2 วันติดต่อกันกับสายการบินแอร์อินเดียครับ กลางสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับสายการบินต้นทุนต่ำที่เปิดมาถึง 21 ปี Jetstar Asia ซึ่งอยู่ในเครือของสายการบิน Qantas ชื่อดังของออสเตรเลียนั้นประกาศเลิกกิจการนะครับข่าวนี้ถือว่าใหญ่โตทีเดียวนะครับเพราะเนื่องจากว่า Qantas นั้นเปิดธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำที่ชื่อว่า Jetstar Asia ทีนี้ Jetstar Asia เนี่ยมีศูนย์การบินหรือฐานการบินอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับเปิดมา 21 ปีด้วยกันนะครับมีเส้นทางบินทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน 6 ประเทศและ 16-18 เที่ยวบินที่บินเข้าออกสิงคโปร์เป็นฐานหลักนะครับแต่ว่าในที่สุดนั้นการแข่งขันที่รุนแรงต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้ Qantas ซึ่งเป็นสายการบินแม่นั้นตัดสินใจไม่ไปต่อกับธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำของ Jetstar Asia นะครับที่สุดก็จะกระทบกับพนักงานมากกว่า 500 คน และสำหรับประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่ามีสายการบินที่บินเชื่อมมาถึงทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นวันสุดท้ายที่สายการบินนี้จะหยุดให้บริการก็คือ 31 กรกฎาคม นี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำที่ได้รับผลกระทบจากทั้งการแข่งขันและก็เรื่องเศรษฐกิจที่เหลือเชื่อก็คือว่าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำที่เปิดมาถึง 2 ทศวรรษแต่ก็ไม่สามารถแข่งขันต่อไปได้ครับ ศุกร์ 13 ยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอิสราเอลนั้นเปิดการโจมตีกับประเทศอิหร่านซึ่งเรื่องนี้เองนี่นะครับมีสัญญาณไม่สู้ดีมาตั้งแต่กลางสัปดาห์นี้กันแล้วนะฮะแต่ว่าในที่สุดนั้นวันศุกร์อิสราเอลใช้ปฏิบัติการที่เรียกกันว่า Operation Rising Lion หรือปฏิบัติการสิงโตทะยานครับมีการจัดทั้งฝูงบินเครื่องบินรบแล้วก็มีการใช้ปฏิบัติการของโดรนทุกชนิดเลยนะครับเพื่อเปิดการโจมตีเข้าไปที่กรุงเตหะรานของประเทศอิหร่านครับโดยนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลก็ออกมาพูดถึงปฏิบัติการตรงนี้นะครับว่าเป็นปฏิบัติการที่ ป้องกันเชิงรุกเพราะว่าก็สืบสาวราวเรื่องกันมาว่ามีความเคลื่อนไหวจากทางอิหร่านพอสมควรในเรื่องของการที่จะผลิตเรื่องของอาวุธหรือว่าเป็นโครงการที่เรียกกันว่านิวเคลียร์กันนะครับและในที่สุดเนี่ยปฏิบัติการดังกล่าวอิสราเอลบอกว่าใช้เครื่องบินรบเนี่ยนะครับ200 ลำเพื่อที่จะโจมตีเป้าหมายในอิสราเอลมากกว่า100 จุดนะครับและในสิ่งที่สื่อของอิหร่านนั้นบอกมาก็คือว่าการโจมตีตรงนี้ไปทำให้ผู้บัญชาการสูงสุดกองกำลังพิทักษ์ ปฏิวัติของอิหร่านนั้นเสียชีวิตลงคนนี้ถือว่าเป็น key man สำคัญเลยนะครับนอกจากนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์เสียชีวิตไปทั้งหมด 6 รายนะฮะในขณะเดียวกันอิหร่านก็ใช้การโจมตีโดรนกลับมาที่อิสราเอลโดยใช้จำนวนโดรนมากกว่า 100 ลำนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขย่าวขวัญในช่วงของวันศุกร์ของสัปดาห์นี้ครับ และในที่สุดเราก็ไม่เคยได้เห็นราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงเพียงชั่วข้ามคืนเพียงแค่ 10% เลยนะครับขณะเดียวกันทองคำก็ตีคู่ขึ้นมากระโจนทะยานด้วยราคาขึ้นไปเหนือถึง 3,400 ดอลลาร์สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ในสัปดาห์นี้กันละครับเป็นผลพวงที่มาจากเรื่องของการโจมตีระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับทันทีที่ราคาน้ำมันดิบเปิดในเอเชียเมื่อวันศุกร์ปรากฏว่าราคาน้ำมันนั้นไล่ราคากันแพงเลยทีเดียวครับมีส่วนต่างของราคานั้นขึ้นไปถึงกว่า 10% ถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือราคาน้ำมันดิบ NYMEX และก็เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือนั้นขึ้นไปเกิน70 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลทั้ง2ตลาดนะครับและในที่สุดก็กลายเป็นราคาน้ำมันดิบที่แพงที่สุดในรอบกว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันราคาทองคำในตลาดโลกโดยเฉพาะซื้อขายกันที่เอเชียเมื่อวันศุกร์นั้นก็ถูกไล่ราคากันทันทีครับสาเหตุทั้งหมดก็มาจากเรื่องของความขัดแย้งในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านโดยเปิดการโจมตีซึ่งกันและกันนะฮะทองคำนั้นพออยู่ในเอเชียปรากฏว่าเปิดทันทีขึ้นเหนือ 3,400 ดอลลาร์สหรัฐและจนถึงการซื้อขายในวันศุกร์ที่ผ่านไปนี่นะครับราคาทองคำในตลาดโลกปรากฏว่าอยู่เหนือกว่า 3,444 ดอลลาร์สหรัฐนับเป็นราคาทองคำที่สูงสุดในรอบ1เดือนเกิดขึ้นมาทันทีนะครับปัจจัยความขัดแย้งยังคงเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำในตลอดทั้งปีนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นและก็เชื่อแน่นอนนะครับว่าหากสถานการณ์ความขัดแย้งนี้ไม่จบนะฮะจะทำให้ทั้งราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกและราคาทองคำในตลาดโลกนั้นมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนกลับมาที่ใกล้บ้านเรานะครับพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ตอบโต้กันแล้วนะครับหลังจากที่ต่างฝ่ายนั้นต่างก็มีจุดยืนว่าจะนำข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาชายแดนและก็กรณี3ปราสาทกับอีกหนึ่งพื้นที่ปรากฏว่าอย่างนี้ครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะทางด้านของกัมพูชาครับนำโดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยประกาศเป็นคำสั่งเลยนะฮะมีทั้งเรื่องของการตัดการใช้อินเทอร์เน็ตมีทั้งเรื่องของการหยุดการแพร่ภาพภาพยนตร์ไทยที่อยู่ในกัมพูชานะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการตอบโต้อื่นๆเช่นการลดวันพำนักอยู่อาศัยของคนไทยเวลาไปกัมพูชาจากเดิมเนี่ยนะครับฟรีวีซ่าอยู่ได้60วันเหลือเพียงแค่7วันเท่านั้นเองครับมาตรการต่างๆนี้ในทางกลับกันก็คือบ้านเรากระทรวงการต่างประเทศก็มีการแถลงไปเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับว่าก็ทำเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวกัมพูชาเข้ามาอยู่ในไทยจากนี้ไป จากเดิม 60 วันก็จะเหลือแค่ 7 วันเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ปฏิบัติการในการตัดเน็ตแล้วก็ไม่ให้ชมภาพยนตร์ไทยนั้นปรากฏว่าทางฝั่งเรานั้นเองก็พยายามที่จะใช้เรียกว่าเป็นไม้นวมนะครับในการแก้ไขปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับความขัดแย้งของทางกัมพูชากับเราโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนนั้นก็เริ่มที่จะมีความเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปฏิบัติการในการตัดเน็ตรวมถึงตัดการรับชมภาพยนตร์และมีโอกาสว่าจะเป็นเรื่องของการตัดไฟฟ้าก็คือไม่รับซื้อไฟฟ้าจากประเทศไทยนั่นเองครับ ในขณะที่กลางสัปดาห์นี้เศรษฐกิจโลกก็ถูกธนาคารโลกตัดสินใจเฉือนตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจ GDP ลงนะครับเป็นข่าวฮือฮาออกมาครับเพราะว่าธนาคารโลกนั้นเปิดเผยรายงานรายครึ่งปีเกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัวเศรษฐกิจโลกและก็ในแต่ละภูมิภาคสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าเศรษฐกิจโลกนั้นถูกเฉือนตัวเลข GDP ลงเนี่ยนะครับจากที่มองเอาไว้เมื่อเดือนมกราคมว่าจะโต 2.7% ลงมาเหลือเพียงแค่ 2.3% ครับมันถ้าเป็นตัวเลขนี้ เศรษฐกิจโลกจะขยายตัวต่ำสุดในรอบประมาณ 17 ปี หรือว่าตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจการเงินแฮมเบอร์เกอร์ที่เกิดในอเมริกาเมื่อปี 2008 นะครับทีนี้การที่ไปตัดตัวเลขลงอย่างนี้เนี่ยนะครับธนาคารโลกยังมองต่อไปครับว่าอีกประมาณปีครึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปนะฮะก็คือจะไปจบประมาณปี 2027 เนี่ยเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5% และนั่นหมายความว่าอีกปีครึ่งถ้าเศรษฐกิจโลกอ่อนแอโตแค่นี้จริงๆจะกลายเป็นการขยายตัวที่ต่ำสุดในรอบ 65 ปีฮะการที่ตัดตัวเลขอย่างนี้ลงมาก็แสดงว่าเศรษฐกิจใหญ่เบอร์หนึ่งอย่างอเมริกาก็ต้องถูกเฉือน GDP เขตเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเช่นกลุ่มสหภาพยุโรปก็ต้องถูกลด GDP ในขณะเดียวกันนะครับเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศอินเดียซึ่งถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากก็ถูกเฉือน GDP เช่นเดียวกันนะครับของอเมริกานั้นลดลง 2 ปีติดต่อกันโดยเฉพาะในปีนี้จะโตต่ำกว่า 2% มันนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นมีปัญหาทีเดียวครับ และธนาคารโลกก็ยังได้ตัดสินใจลดเป้าการขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยลงถึง 2 ปีติดต่อกันเลยนะครับจากมุมมองในเดือนมกราคมยังคิดว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะขยายตัวได้ที่ประมาณ 2.9% แต่รายงานที่ออกมากลางสัปดาห์นี้ปรากฏว่าธนาคารโลกนั้นเฉือน GDP ประเทศไทยมากถึง 1.1% ครับทำให้เราโตต่ำ 2% แล้วในปีนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะโตเพียงแค่ 1.8% นะครับและธนาคารโลกยังตัดตัวเลข GDP ประเทศไทยปีหน้าอีกต่างหากครับโดยปีหน้าเดิมทีคาดการณ์ว่าจะโต 2.7% ก็เฉือนไปถึง 1% เลยนะฮะทำให้คิดว่าปีหน้าจะโตแค่ 1.7% การลด GDP ของธนาคารโลกที่มีกับประเทศไทยถึง 2 ปีนั้นทำให้เกิดสถิติที่ไม่อยากจะพูดแต่ก็ต้องพูดกันนะครับเป็นชาติเดียวครับที่จะขยายตัวต่ำ 2% และเป็นชาติเดียวครับที่มีการขยายตัวต่ำ 2% เมื่อเทียบกับอาเซียนทั้งหมด 8 ประเทศไม่นับรวมเมียนมาซึ่งเมียนมานั้นชะลอตัวหรือว่าติดลบนะครับและที่สำคัญต่อไปก็คือว่าพอนำไปจัดในกลุ่มประเทศเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งมีทั้งหมด 22 ประเทศเนี่ย การที่ GDP ประเทศไทยต่ำ 2% เท่ากับว่าขยายตัว รั้งอันดับที่ 3 จากสุดท้ายใน 22 ประเทศของเอเชียแปซิฟิกตะวันออกนั่นเองครับการขยายตัวที่ทำให้ต่ำลงมาอย่างนี้ก็เป็นเครื่องที่ยืนยันได้แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นมีปัญหาทั้งในประเทศและก็นอกประเทศที่มีแรงกดดันสูงทีเดียวครับธนาคารโลกยังบอกไว้นะครับว่าช่วงครึ่งหลังปีนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องมาตรการภาษีที่ไทยเองนั้นจะเจรจาและเพื่อนบ้านจะเจรจาแล้วออกมาเป็นอย่างไรครับ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งเลื่อยมาจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับก็คือการตัดสินใจนะสั่งทหารรักษาการหรือที่เรียกกันว่าหน่วยทหารรักษาแห่งชาติ US Coast Guard เนี่ยนะครับเข้าไปในเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนี่เป็นคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับซึ่งก็ทำให้ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับทำให้มีการโต้ตอบกันแล้วก็มีการฟ้องศาลกันครับแต่ว่าในแง่ของคำสั่งดังกล่าวนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ทหารที่เรียกว่า US National Guard เนี่ยนะฮะ 4,000 คนจะต้องทยอยเข้าไปในลอสแองเจลิสซึ่งปรากฏว่าขณะที่กำลังเดินทางกันไปและก็จำนวนนี้ยังไม่เต็มที่เนี่ยนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้สั่งการให้มีการนำนาวิกโยธินทั้งหมด 700 คนเนี่ยเข้าไปเสริมกำลังครับด้วยเหตุผลมาจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคนในเมืองลอสแอนเจลิสนั้นไม่พอใจเกี่ยวกับมาตรการในการผลักดันหรือ เนรเทศคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายกลับออกไปประเทศเดิมซึ่งก็คือเม็กซิโกกันนะครับนโยบายนี้ดูจะกลายเป็นสิ่งที่คนในรัฐแคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะในลอสแอนเจลิสนั้นไม่พอใจอย่างมากครับจึงทำให้เกิดทั้งการประท้วงขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็เกิดเหตุการณ์อย่างเช่นฉกชิงวิ่งราวแล้วก็ขโมยข้าวของตามร้านและศูนย์การค้าต่างๆที่เกิดในลอสแอนเจลิสนะครับทันทีที่คำสั่งดังกล่าวออกไปก็ทำให้ในแต่ละเมืองใหญ่ๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเมืองของฐานเสียงพรรคเดโมแครตเช่นชิคาโกนิวยอร์กเนี่ยก็มีการรวมตัวประท้วงไม่เห็นด้วยกับนโยบายในการผลักดันขับไล่คนที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนั้นกลับไปสู่ประเทศต้นทางนะครับนี่ก็เลยทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์นั้นมีการประกาศเคอร์ฟิวเฉพาะกลางคืนในนครลอสแองเจลิสเฉพาะพื้นที่ที่เป็นปัญหาคือย่าน downtown ซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศเคอร์ฟิวอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษสำหรับนครลอสแองเจลิสในรัฐแคลิฟอร์เนียครับ และปิดท้ายกันนะครับในช่วงของจันทร์กับอังคารสัปดาห์นี้ทั่วโลกจับตามองครับว่าทีมเจรจาอเมริกากับทีมเจรจาของจีนที่ไปคุยกันเรื่องภาษีที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั้นเขาจะคุยกันลงตัวไหมและจะได้สิ่งที่ชัดเจนและแก้ปัญหากับสงครามภาษีและสงครามการค้าหรือไม่หลังจากที่ใช้เวลาเพียง2วันเท่านั้นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าข้อเจรจานั้นสองฝ่ายเห็นตรงกันครับแต่เป็นกรอบหรือแนวทางในการเจรจาตามที่การประชุมรอบแรกที่เจนีวานั้นว่ากันเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าดูกันจริงๆก็แสดงว่ารอบนี้แทบจะไม่มีความชัดเจนหรือว่าความคืบหน้าเพิ่มเติมเลยนะครับทีนี้กรอบดังกล่าวเนี่ยนะฮะหรือว่าแนวทางที่ตกลงจากคณะทีมเจรจาของทั้งจีนกับอเมริกาเนี่ยนะครับก็ต้องส่งไปกับให้ผู้นำสูงสุดของแต่ละประเทศครับให้สีจิ้นผิงให้โดนัลด์ทรัมป์ได้อนุมัติไฟเขียวกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะชิงความได้เปรียบทีเดียวครับออกมาโพสต์ออกมาพูดทางฝั่งของตัวเองเลยนะครับว่า การเจรจากับจีนนั้นจบลงเรียบร้อยนะฮะและที่เขาก็บอกต่อไปด้วยนะครับว่าจีนเองก็จะส่งแร่หายากมาให้กับอเมริกา ในขณะเดียวกันอเมริกาก็จะให้นักศึกษาชาวจีนมาเรียนในวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยของอเมริกานะครับในขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็โพสต์ในข้อความที่ยังขาดความชัดเจนครับว่าตกลงแล้วอเมริกาเนี่ยเก็บภาษี 55% จากจีน และจีนเก็บภาษีจากอเมริกาเพียงแค่ 10% ซึ่งตัวเลขนี้ยังคงการหมายถึงรายละเอียดและต้องมีการเจรจากันต่อไปนะครับดังนั้นรอบเจรจารอบ 2 ระหว่างอเมริกากับจีนนั้นประเด็นส่วนใหญ่อยู่ที่เรื่องของการลดข้อจำกัดในการส่งออกแร่หายาก ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับภาษีเท่าไหร่ครับดังนั้นโลกใบนี้ก็จะยังคงอยู่กับความไม่แน่นอนและความไม่ชัดเจนของสงครามภาษีและสงครามการค้าต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเส้นตายที่กำลังจะมาถึงคือ 8 กรกฎาคมสำหรับทั่วโลกนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ Recap สถานการณ์เด่นๆทั้งในและต่างประเทศให้ท่านผู้ชมติดตามกันทุกสัปดาห์นะครับเราเจอกันนะครับทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าทาง BTimes